ล็อตสุดท้าย รอบสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ กับผมนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็มาพบๆผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับพาพี่พี่น้องครับมาอัปเดตนะครับ เอ่อล็อตสุดท้ายรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็สายพันธุ์สุดท้ายนะครับนั่นก็คือข้าวหอมสยาม นะครับต้นเตี้ยนะครับเป็นมะลิต้นเตี้ยนะครับบางคนบางท่านหรือว่าบ้าน ชาวบ้านบ้านเฮานะครับเอิ้นกันง่ายๆก็คือ มะลิต้นเตี้ยนะครับ สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ <coughs> ครับการ ออเดอร์ทั้งหมดนะครับก็เป็นออเดอร์ที่พี่น้องสั่งจองไว้ นะครับก่อนหน้านะครับสต็อกไม่มีนะครับหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งบอกกล่าวเล่าซิปนะครับ ก็คือพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับก็คือ ไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วนะครับ สำคัญคือนะครับขออนุญาตแจ้งนะครับ Facebook หรือว่าเพจผม นะครับถูกแฮก นะครับหากมีมิจฉาชีพหรือว่า เอ่ออิหยังก็ตามแต่นะครับทักไปนะครับบอกให้โอนเงิน นะครับบอกให้โอนจองนะครับเข้าสายพันธุ์นั่นนี่ นะครับ หรือนะครับทักแชทไปยืมเงิน นะครับพี่น้อง นะครับกะ ให้พึ่ง หูว่านั่นคือมิจฉาชีพนะครับเขาผมหมดแล้ว แล้วก็ผมบ่มีนโยบาย นะครับให้โอนเงิน โอนจองนะครับโอนจองพันธุ์ข้าวนะครับหรือว่าโอนต้นทาง นะครับให้มีบริการเก็บปลายทางหน้าบ้านอย่างเดียว นะครับขออนุญาตแจ้ง เอฟ ซี แฟนเพจ โดยเฉพาะอีพ่ออีแม่เฮานะครับบางคนบางท่าน นะครับอาจจะหลงนะครับคนหลงนะครับมิจฉาชีพ นะครับผมเองก็จะพยายามย้ำทุกคลิป นะครับส่วนมากก็คือจะเป็นพี่น้องที่ เก่งในทางโซเชียลเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ย่านหลงประเด็นนะครับ เพราะว่าหน้าก็เป็นหน้าเพจผม นะครับก็จะใส่ หน้าเพจผมทักไปประมาณนี้นะครับก็มีอิหยังสอบถามหรือว่าเพื่อความชัดเจนก็ให้โทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้า นะครับเพื่อป้องกัน ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ป้องกันบ่ให้มิจฉาชีพหลอกนะครับหลอกโอนเงินนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหากันที่หลังนะครับก็คือขออนุญาตแจ้งนะครับว่าหมิงพันธุ์ข้าวนะครับไม่มีบริการโอนจอง นะครับให้จองพันธุ์ข้าวหรือว่าให้โอนเงินต้นทางนะครับมีบริการเก็บปลายทางอย่างเดียว นะครับขอย้ำนะครับเด้อห้ามโอน นะครับทุกกรณี นะครับถ้า เขาเรียกว่าถ้า ข้องใจนะครับหรือว่าอยากรู้รายละเอียดหรือโน่นนี่นั่นนะครับให้โทรมาอย่างเดียว นะครับสอบถามได้นะครับสอบถามเมล็ดพันธุ์สอบถามโน่นนี่นั่นได้นะครับแต่ ตอนนี้เมล็ดพันธุ์ข้าวหมดแล้วนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองธันวานะครับที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นล็อตสุดท้ายที่พี่น้องเพิ่นสั่งจองไว้ให้ส่งพร้อมข้าวหอมสยาม นะครับหอมสยามเพิ่งเป่าทำความสะอาดแล้วเมื่อวานนี้ นะครับนี่ก็จะมีหลายคนหลายท่านนะครับมีกขยี่สิบสี่สอบหนึ่งนะครับมีหอมขาวบริสุทธิ์ นะครับประมาณ <coughs> ห้าสอบกับ เครื่องสอบนะครับสิบโลนะครับอันนี้ก็คือ ติดจองเบิดแล้วนะครับผมจะมาอัปเดตก็คืออัปเดตตัว ของหอมสยามนะครับกำลังเป่าทำความสะอาดแล้วอันนี้ก็บ่พอนะครับก็จะใส่หลักการแบ่งปันไปให้พี่น้องนะครับ หลักการจะจัดส่งให้วันที่ยี่สิบห้านะครับ วันที่ยี่สิบห้าธันวานะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสอง นะครับพอดีอ่าสองมื้อนี่สองสามมื้อนี่ผมติดภารกิจ นะครับก็จะสะดวกอีกทีนึงประมาณวันที่ยี่สิบห้านะครับก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าหรือว่ายี่สิบสี่ นะครับผมจะโทรหาอีกทีนึงแต่ว่าจะโทรก่อนจัดส่งนะครับ โทรก่อนจัดส่งนะครับแจ้งพี่น้องก่อน นะครับล่วงหน้านะครับเพื่อพี่น้องบ่อยู่บ้านหรือว่ามีธุระไปทางอื่นนะครับเพิ่นไปส่งก็จะได้บ่เสียเวลากัน นะครับนี่คืออัปเดตนะครับ ล็อตสุดท้ายนะครับล็อตสุดท้ายนะครับและท้ายสุดนะครับนั่นคือหอมสยามนะครับกับปลูกบ่หลายนะครับหอมสยามกับปลูกในแปลงทดลอง นะครับก็ ค่อนข้างจะตอบโจทย์ดีนะครับฤดูกาลปีหกแปดก็จะได้จัดเต็มที่ นะครับสำหรับหอมสยาม นะครับกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับกราบขอบพระคุณทุกความเมตตา นะครับผมเองก็จะพยายามนะครับ สรรหานะครับ สายพันธุ์นะครับเพื่อมาตอบโจทย์ พี่น้อง นะครับตามความต้องการของพี่น้องนะครับแต่ละปี นะครับแต่ละท่าน นะครับก็ จะพยายามนะครับเฮ็ด ทุกขั้นตอนนะครับให้ออกมาให้มีคุณภาพสุดนะครับเท่าที่ มีอุปกรณ์นะครับเท่าที่มีแรงงานนะครับสำคัญคือแรงงานนี่นะครับเพราะว่า ผมเองเฮ็ดผู้เดียวนะครับก็จะมีทีมงานมาซอยในแต่เสาร์อาทิตย์นะครับก็จะ เอ่อเฮ็ดให้เกิดความล่าช้าแน่นะครับแต่ว่าก็เร่งเต็มที่แล้ว นะครับ ครับสำหรับ ปีนี้ก็ เอ่อ ปัญหานะครับล่าสุดที่ ที่เพิ่มมาใหม่ นะครับนั่นก็คือกระสอบนะครับ <coughs> นะครับ ที่ส่งไปรู้สึกว่าจะมีปัญหา นะครับเห็นพี่น้องเพิ่นนี่กลับมาก็เลย เฮ็ดสั่งมาใหม่นะครับนะครับไปเอากระสอบรุ่นใหม่ จริงๆก็บ่แม่นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นเก่าที่ผมเคยใส่มานะครับแล้วก็ไปตัวนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง นะครับที่มันหนาขึ้นนะครับ ครับอันนี้ก็จะ นำไปปรับปรุงนะครับเรื่องแพ็กกิ้ง นะครับ <coughs> เรื่องอีกเรื่องหนึ่งสำคัญคือ เรื่องปริมาณ นะครับ แต่ละสายพันธุ์กับความต้องการของพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ ผมเองก็จะ แก้ไขให้พี่น้องในในปีนี้นะครับ นั่นก็คือจะเพิ่มปริมาณการผลิต นะครับ ก็อาจจะไป เอ่อ ตั้งทีมนะครับ หรือว่าตั้งกลุ่มนะครับ อาจจะจัดตั้งเป็นวิสาหกิจ นะครับ ที่พี่น้องเพิ่น นะครับ สามารถรับนะครับ ใน รูปแบบนะครับ ในกติกานะครับ หรือว่า ในแผนงาน ที่ผมเฮ็ดอยู่ได้นะครับ อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับ ก็บ่ฮู้ว่า จะมีพี่น้องตอบรับส่ำใดนะครับ นั่นก็คือหนึ่งต้องดำเอานะครับ ต้องเป็นนาดำเท่านั้น นะครับ สองก็คือ ต้องมีการ เอ่อ เก็บ คัดเมล็ดพันธุ์ นะครับ ทุกอย่าง ครับ เก็บข้าวดีดข้าวเด้ง ทุกอย่าง แล้วก็ ผมต้องลงมือเก็บเกี่ยวเองนะครับ ก็คือทุกขั้นตอนผมต้องอยู่ในหั้น นะครับ บ่ว่าสิเป็นการดำ นะครับ การเกี่ยว การคัดข้าวทุกอย่างนะครับ การเป่าทำความสะอาด การแพ็ค นะครับ อันนี้ก็ เป็นอีก แนวทางหนึ่งนะครับ ที่จะเอามา ตอบโจทย์ แล้วก็เอามาไว้ บริการพี่น้องนะครับ ที่ให้ความสนใจมานะครับ ผมเองก็ เฮ็ดผู้เดียวกำลังก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือบ่ บ่เน้นปริมาณนะครับ ก็คือเน้นงานออกมาก็คือให้มันได้สุดๆเท่าที่เจ้าของเฮ็ดได้นะครับ แต่ว่าความต้องการของพี่น้องก็มีหลายแรงนะครับ ก็เห็นใจเข้าใจกันนะครับ ว่าผู้บ่ได้มันผิดหวังแล้วก็เอ่อ มันรู้สึกบ่ดีนะครับ ผมเองก็จะ รับไปพิจารณานะครับ ก็จะพยายามแก้ไขปัญหา นะครับ จะขยับขยายพื้นที่นะครับ สำหรับ เอาไว้ตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้อง แล้วก็จะคัดสรรสายพันธุ์ที่พี่น้องต้องการ นะครับ เอามาปลูก มาลองปลูกนะครับ ให้ได้หลายที่สุดเท่าที่จะหลายได้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นคือ ยิ่งปลูกหลายสายพันธุ์นะครับ มันยิ่งเฮ็ดยาก นะครับ การดูแลการเอาใจใส่ต้องเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่ายิ่งหลายยิ่งเยอะนะครับ ขั้นตอนก็ยิ่งเยอะ นะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาของผม ผมจะต้องนำไปแก้ไขเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ